สวัสดีครับ เห็นมีบางท่านเนี่ยอาจจะต้องการเอาไฟล์เวกเตอร์นะครับที่วาดจากในโปรแกรม Adobe Illustrator เนี่ยเอาเข้ามาใช้ใน After Effects นะครับแล้วก็มา animate ให้เหมือนกับว่ามันค่อยๆ วาดอะไรขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไฟล์เหมือน <laughs> smiley face ที่ผมวาดเล่นใน Illustrator ใช่ไหมครับแล้วก็เอาเข้ามาใน After Effects แล้วก็มา animate ให้มันวาดดูนะครับซึ่งเราสามารถทำแบบนี้ได้กับตัวอักษรที่วาดมาจาก Illustrator ก็ได้เหมือนกันนะครับ สมมติอันนี้ผมก็พิมพ์ไว้ใน Illustrator เสร็จแล้วก็ import เข้ามาใน After Effects แล้วก็มา animate ให้มันเหมือนวาดขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูวิธีการทำกัน ซึ่งก็ไม่ยากเลยครับเพราะนั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้าง composition ใหม่ก่อน เหมือนกับว่าถ้าเราเปิด After Effects ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ไปที่ composition แล้วก็ new composition นะครับ ซึ่งค่าต่างๆเนี่ยตั้งก็แล้วแต่เราเลยว่าจะเอาขนาดของวิดีโอของเราต้องการเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็เป็น Full HD ธรรมดาก็ 1920คูณ1080 ใช่ไหม frame rate ผมก็อาจจะ 24 30 60 อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนความนานของ composition ก็อาจจะ 0 จนถึงสัก 7 วินาทีแล้วกันนะครับ 7.0 ก็กดโอเคปุ๊บอันนี้เราก็สร้าง composition ใหม่ของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับซูมให้มันเต็มจอหน่อยสักนิดนึงนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเอาไอ้ไฟล์จาก Illustrator เข้ามาเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราก็เปิด Windows ของเราขึ้นมานะครับ ในแฟ้มที่เราเซฟพวกไอ้ไฟล์ Illustrator ไว้เราก็ลากเข้ามาในตัวแท็บ Project เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าอันนี้ผมก็ได้ลากไฟล์ที่ผมทำไว้ใน Illustrator เนี่ยก็ลากเข้ามาปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะลากไอ้ไฟล์ที่เราต้องการใช้เนี่ยเข้ามาใน composition ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับผมก็ลากนี้เข้ามาก่อนปุ๊บอันนี้อาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะพอดีผม <laughs> ตอนที่วาดไว้เนี่ยผมวาดด้วยเส้นสีดำใช่ไหมครับซึ่งปกติ background ของ AE มันก็จะเป็นสีดำโดย default อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราปิด background ไปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอ๋ออันนี้ก็คือมีเส้นที่ผมวาดไว้ใช่ไหมเพราะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะสร้าง background สีขาวขึ้นมาสักนิดนึงก่อนละกันนะครับ new solid แล้วก็กดโอเคปุ๊บแล้วก็เอาไอ้สีขาวๆเนี่ยไปไว้ข้างล่างก่อนละกันนะครับอันนี้เราก็เห็นไอ้เส้นที่ผม smiley face ที่ผมวาดไว้ใน Illustrator แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ไปที่ตัว layer Illustrator ที่เราลากลงมานะครับ right click แล้วก็ไปที่ create shapes from vector layer นะครับพอกดปุ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาเป็น shape layer จากไอ้ vector ที่เราเข้ามาจาก Illustrator นะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ลบไอ้ vector ต้นฉบับเนี่ยออกไปได้นะครับก็เหลือแค่ไอ้ shape layer ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ถ้าเราลองไปเปิดไอ้ตัว shape layer ออกมาเนี่ยกดไอ้ตรงสามเหลี่ยมลูกศรข้างๆใช่ไหมเปิดมาปุ๊บมันก็จะมีตัว content กับ transform อยู่ ซึ่งถ้าเราเปิดตัว content ออกมาเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีกรุ๊ปต่างๆใช่ไหมครับอันนี้ก็คือกรุ๊ป1นะครับจะสังเกตว่าถ้ากดไปเนี่ยกรุ๊ป1ก็คือตาด้านขวาใช่ไหมครับกรุ๊ป2ก็ตาด้านซ้ายกรุ๊ป3ก็ตรงปากแล้วกรุ๊ป4ก็คือใบหน้ากลมๆด้านนอกใช่ไหมครับซึ่งก็คือไอ้กรุ๊ปต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามพวกลายเส้นที่ผมได้วาดไว้ในตัวโปรแกรม Illustrator นะครับอย่างตอนที่วาดเนี่ยผมก็ได้ใช้เส้น4เส้นใช่ไหมก็คือวาดวงกลมสำหรับตาข้างขวา วงกลมสำหรับตาข้างซ้าย แล้วก็วาดเส้นลากเส้นตรงปากใช่ไหมครับแล้วก็วงกลมใหญ่ๆเพื่อใช้ใบหน้าของตัว smiley face ใช่ไหมครับซึ่งพอเอาเข้ามาใน After Effects แล้วก็มา create shape layer เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มต่างๆ แยกออกมาแบบนี้นะครับซึ่งไอ้กลุ่มต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนสีอะไรก็ได้นะครับอย่างสมมติถ้าผมเลือกกลุ่ม1ใช่ไหมมันก็จะเลือกตรงตาข้างขวา ผมก็ไปตรง stroke ด้านบน เราก็จะเปลี่ยนสีไอ้ stroke เนี่ย เป็นสีอะไรเลยก็ได้ใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวเรามาดูแค่วิธีการ animate ลากเส้นกันก่อนละกัน ถ้าต้องการจะ animate ลากเส้นเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ไปกดที่ตัว content ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปกดที่ไอ้ตรง add ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เลือกที่ trim path นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี effect trim path ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นมีตัว start กับตัว end นะครับ ตัว start เนี่ยก็คือเราจะลากเส้นวาดเนี่ยตั้งแต่0ไปจนถึง end ก็คือ 100%ใช่ไหมเพราะนั้นเริ่มวาดตั้งแต่0ไปถึง 100 เลย ถ้าสมมุติเราลองปรับไอ้ตรง end ดูเนี่ยลดลงมาจาก 100%ใช่ไหมครับสมมติสัก50%แล้วกัน จะสังเกตเห็นว่าไอ้ลายเส้นของเราเนี่ยก็จะวาดจากเริ่มต้น start ที่ 0%ใช่ไหมครับแล้วก็วาดไปแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับก็คือวาดไปแค่ 50%สมมุติถ้าเราวาดไปสัก 60%มันก็ลากไปอีกนะครับหรือวาดไป 80 90 100เพราะว่า100เนี่ยมันก็วาดตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงตรงจบเลยนะเพราะนั้นจะสังเกตเห็นว่าถ้าเรามาปรับค่าตรงนี้เนี่ยแล้วเรามาใส่ keyframe เนี่ยเราก็สามารถทำเอฟเฟกให้กับเหมือนกับว่าลายเส้นมันวาดแล้วนะครับอย่างสมมติถ้าผมทำ keyframe ง่ายๆกดไอ้ตรงเครื่องหมายเหมือนนาฬิกาจับเวลาตรงข้างๆ end กับ start ใช่ไหมผมบอกว่าตรงเฟรมแรกเลยเนี่ยให้มันวาดตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มที่0ใช่ไหมครับแล้ววาดไปจนถึง0เหมือนกันพูดง่ายๆคือยังไม่ต้องวาดอะไรเลยนะครับก็คือวาดตั้งแต่0จนถึง0เสร็จแล้วขยับเฟรมไปสักนิดนึงใช่ไหมครับสักประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็พอมาถึงตรงนี้เนี่ยให้วาดจาก0ไปจนถึง 100%ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราลองมาเล่นดูเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามัน ปึ๊บนะครับมันก็วาดเดี๋ยวให้มันช้าลงหน่อยแล้วกัน ให้มันจาก0มาจนถึง100สักตรงนี้ใช่ไหมครับก็มันวาดไปปึ๊บ นะครับแค่นี้เอง หรือเราจะ animate ถอยหลังก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินหน้าอย่างเดียว อย่างสมมติตอนแรกเฟรมแรกเนี่ย เราอาจจะให้มันวาดตั้งแต่ start เนี่ยอาจจะเอาไว้ที่100ก็ได้นะครับ ก็คือเห็นไหมครับจุดเริ่มต้นเนี่ยให้มันเอาไว้ที่ 100 เลยนะครับ ก็ไปที่ปึ๊บ100ก่อนนะครับแล้ว end ก็อยู่ที่100เสร็จแล้วพอลากมาเรื่อยลากมาเรื่อยเนี่ยพอมาถึงเฟรมนี้ปุ๊บให้ start เนี่ย มันค่อยๆลากจาก100เนี่ยย้อนกลับมาที่ 0%ทีนี้ถ้าเล่นดูมันก็จะวาดกลับมาอีกทิศทางหนึ่งละนะครับ ซึ่งอันนี้เราจะ animate ยังไงเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรา แล้ว offset ก็คือว่าไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยจะให้มันเริ่มตรงไหนนะครับ สมมุติถ้าผมเปลี่ยน offset ไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยนะครับ มันก็แค่จะเปลี่ยนจุดเริ่มต้นจากว่าเฮ้ยไอ้โปรแกรมเนี่ยมันจะเริ่มวาดจากจุดไหนเท่านั้นเอง แต่แน่นอนนะครับ ถ้าเราใส่ Effect Trim Path อย่างเงี้ยก็คือมันก็จะใส่เข้าไปในทุกๆกลุ่มเลย ก็คือทั้งตาซ้ายทั้งปากทั้งใบหน้าโดยรวมนะครับบางทีเราอาจจะอยาก animate แยกกันนะครับบางทีอยากจะให้ตามันเริ่มวาดก่อนตรงนี้แล้วค่อยหน้าค่อยวาดตามมาอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะลบ Effect Trim Path อันนี้ไปก่อนนะครับทีนี้เวลาที่เราใส่ trim path เนี่ยแทนที่เราจะมากดตรง content ใช่ไหมครับเราก็เลือกแค่เป็นตัวกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างสมมุติผมจะใส่ trim path เข้าไปที่กลุ่มหนึ่งเนี่ยผมก็เลือกที่กลุ่มหนึ่งแล้วก็ไปที่ add แล้วกด trim path นะครับจะสังเกตเห็นว่าภายในกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะมี trim path อยู่ข้างในนะครับไม่ใช่อยู่ข้างนอกที่แบบว่าโดนรวมทุกกลุ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าผม animate เปิด trim path ขึ้นมาเนี่ยแล้วลองมา animate ดูเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะกระทบกับแค่ดวงตาคู่นี้เท่านั้นเองใช่ไหมเพราะนั้นสมมุติถ้าผมจะ animate ให้มันวาดดวงตาคู่นี้ก็เฟรมแรกก็เหมือนเดิมนะครับไปกดที่ไอตัวเครื่องหมายนาฬิกาจับเวลานะครับแล้วเฟรมแรกก็คือให้มันวาดจาก0จนถึง0นะครับแล้วก็ลากไปสักนิดนึงแล้วก็ให้มันวาดจาก0ไปจนถึง100นะครับเพราะนั้นถ้าลองเล่นดูก็ ตามันก็ค่อยๆวาดนะครับจะให้ช้ากว่านี้สักนิดนึง ปึ๊บ โอเคใช่ไหมครับทีนี้แน่นอนบางทีถ้ามันวาดด้วยความเร็วแบบเสถียรตลอดเนี่ยบางทีก็ดูไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะครับบางทีเราอยากให้มันวาดค่อยๆแบบเร่งขึ้นมาแล้วก็ช้าลงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไฮไลท์ตัว keyframe ใช่ไหมครับเราก็กด F9 นะครับ F9 ปึ๊บ ทีนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าพอกด F9 แล้วเนี่ยไอตัวไอคอน keyframe เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปจากเป็นวงกลมจุดใช่ไหมครับก็กลายเป็นเหมือนสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับคือตอนนี้มันใส่ ease เข้าไปคือตอนที่มันเริ่มเนี่ยปึ๊บใช่ไหมครับเหมือนเมื่อกี้แทนที่มันจะความเร็วเท่าเดิมตลอดนะครับแต่ตอนนี้ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยสังเกตว่ามันจะค่อยๆเร่งครับตอนที่มันเริ่มวาดเนี่ยมันค่อยๆเร่งปึ๊บแล้วก็มาช้าตอนจบนะครับซึ่งเราก็สามารถมาจูนได้ว่าต้องการให้มันเร่งเร็วแค่ไหนช้าแค่ไหนนะครับอย่างสมมติถ้าเกิดผมไฮไลท์เลือกไอ้ keyframe 2อันนี้ใช่ไหมครับเรามากดตรงไอคอนไอ้กราฟตรงเนี้ยจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ความเร็วในการวาดเนี่ยก็คือตอนแรกเริ่มต้นเนี่ยมันวาดช้าๆก่อนนะครับแล้วค่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ตอนจบใกล้ๆจบเนี่ยมันก็มาค่อยๆช้าลงอีกทีหนึ่งซึ่งเราก็สามารถจูนได้ผมอาจจะบอกว่าโอเคอยากให้ตอนเริ่มต้นเนี่ยวาดออกมาเร็วๆเลยแล้วค่อยมาช้าลงใช่ไหมครับผมก็มาไฮไลท์จุดตรงด้านนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีไอ้ตัวแกนที่เราสามารถปรับไปปรับมาได้นะผมก็ลากขึ้นมาอย่างนี้นะครับอยากให้มันแบบว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยวาดขึ้นมาเร็วๆเลยแล้วค่อยๆช้าลงก็ได้เหมือนกันเพราะนั้นถ้าตอนนี้ลองเล่นดูเนี่ย สังเกตเห็นไหมครับมันจะวาดปุ๊บแล้วค่อยๆช้าลงตอนจบปุ๊บ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอา Effect Trim Path ของที่เราทำไว้ในกลุ่มหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะ Copy ไปใส่กลุ่มอื่นๆก็ได้นะครับเราจะไม่ต้องมานั่งทำใหม่แต่ละอันเลยนะครับทุกกลุ่มก็เดี๋ยวปิดตัวกราฟตรงนี้ไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็คลิกที่ Trim Path นะครับแล้วกด Ctrl C เลยนะครับก็ Copy นะครับแล้วก็ไปที่กลุ่ม2แล้วก็กด Ctrl V ปุ๊บ ถ้าลองเปิดกลุ่ม2มาจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราก็ได้ Copy แล้วก็ Paste Trim Path ตรงนี้เข้ามาแล้วใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเปิดดูเนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์ใส่เข้าไปนะครับเพราะนั้นสมมติถ้าลองเล่นดูปุ๊บเห็นไหมครับตาดวงที่2มันก็มีเอฟเฟกต์นี้เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนเวลาที่เราจะ paste ใส่เข้าไปเนี่ยเราก็ playhead เราอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็จะ paste เข้าไปตรงนั้นนะครับอย่างสมมติถ้าเกิดผมไปที่กลุ่ม3แล้วก็เอา playhead ไปตรงนี้แล้วกด Ctrl V เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพอเราเปิดไอ้กลุ่ม3ขึ้นมานะครับไอ้ตัว trim path effect เนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บไอ้ keyframe มันจะมาอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะมาเริ่มวาดตรงแถวๆบริเวณนี้นะเพราะนั้นสมมติถ้าลองเล่นดูเนี่ยไอ้ตา2ดวงก็จะเริ่มไปวาดไปก่อนเสร็จแล้วค่อยวาดปากใช่ไหมแล้วก็แน่นอนเราก็สามารถ copy อันนี้ปุ๊บแล้วก็ไปไว้ในกลุ่ม4ได้เหมือนกันใช่ไหมผมก็กด Ctrl V ปุ๊บตอนนี้มันก็จะวาดทั้ง3อันเลยทั้ง4อันเลยนะครับซึ่งแน่นอนเราก็สามารถมาขยื่นไอ้พวก keyframe พวกนี้ไปมาได้นะครับหรือสมมุติถ้าเกิดวิธีทำง่ายๆเนี่ยก็กดที่ content ใช่ไหมครับแล้วก็กดที่ตัว U ปุ๊บมันก็จะเปิดไอ้ตัว effect ทุกอันที่เราได้ใส่ keyframe เข้าไปมันก็จะเลือกมาเฉพาะไอ้ตัว start end เท่านั้นเองนะเพราะว่า effect อื่นๆเนี่ยเราไม่ได้ใส่ keyframe เข้าไปเลยเราก็จะได้สามารถมาจูนกันง่ายๆนะครับอย่างสมมติผมอาจจะบอกว่า โอเค ตา 2 ดวงตรงนี้นะครับ ก็มาเริ่มวาดสักตรงนี้ละกัน ก่อนอื่นวาดไอ้ตรงหน้าก่อนนะครับเห็นไหมครับวาดหน้าขึ้นมาก่อนปุ๊บเราค่อยๆวาดปากแล้วก็วาดตา 2 ดวง ลองเล่นกันปุ๊บ โอเค ก็แค่นี้เองครับวิธีง่ายๆในการเอาไฟล์เวกเตอร์จาก illustrator เนี่ยเข้ามาใน After Effects แล้วก็มาทำแอนิเมชันง่ายๆ ให้มันเหมือนแบบวาดขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะใช้เป็นตัวหนังสืออักษรหรือตัวหนังสือเนี่ยก็เหมือนเดิมคล้ายๆกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าก่อนที่จะเซฟไฟล์ใน illustrator เนี่ยสมมุติเราพิมพ์อะไรก็ตามที่เราอยากจะพิมพ์แล้วเนี่ย text สมมติในอันนี้ผมพิมพ์ hello เข้าไปแล้วใช่ไหมครับก่อนที่จะเซฟไฟล์ illustrator เนี่ยให้ไปที่ตัวข้างบนเนี่ยมันจะมีอันนึงเขียนว่า object ใช่ไหมครับก็คลิกเข้าไป object แล้วมันจะมีเมนูอันนึงให้เลือกเขียนว่า expand นะครับเราต้องไปที่ object แล้วก็กดที่ expand ก่อนปุ๊บมันจะเปลี่ยนในตัวอักษรของเราที่เราพิมพ์ไว้เนี่ยออกมาเป็น shape ต่างๆนะครับก็คือเป็นรูปทรงนะครับแล้วเราค่อยเซฟเราถึงจะเอาเข้ามาใน After Effects แล้วก็มาทำแบบนี้ได้นะครับต้องอย่าลืมไปที่ Object แล้วก็กดที่ Expand ก่อนนะครับก็แค่นั้นเองสมมติว่าทำตัวหนังสือก็จะมีสเต็ปขั้นตอนเพิ่มอีกนิดนึงสั้นๆนะครับไม่มีอะไรก็โอเคนะครับอันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์บ้างสำหรับใครที่ต้องการเอาไฟล์ Illustrator เข้ามาใช้ใน After Effects อะไรประมาณนี้นะครับก็เพราะนั้นวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ